เกมยิงปืนมุมมองบุคคลที่หนึ่ง อย่างวะฟาร์มของ เผาคนเล่น อัพ skill และตัวร้ายที่โคตรจะเท่เชี่ยมทำนิ้วเลยของแม่งวันนั่นน่ะ ถึงตัวเกมจะเปิดตัวมานานแต่ก็ยังรู้สึกสนุกกับมันเหมือนมันเพิ่งเปิดตัวกับ Far Cry สาม คุณจะได้รับบทเป็นเจสันบอดี้ที่ได้ไปเที่ยวทริปพักผ่อนกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งในหมู่เกาะล็อก ซึ่งเป็นสถานที่สมมุติที่ตั้งอยู่ระหว่างมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิก ในขณะโดดร่มกันอยู่ พวกเขาดันลงบนเกาะในฐานทัพของเหล่าโจรสลัด และถูกว้าจับตัวมา
It's okay. I'm gonna chill. I'm gonna relax because you.
เจสันและแกรนที่ถูกจับตัวมาอาศัยความเฉลียวฉลาดเล็ดลอดออกมาได้
Hey, you guys shut the fuck up!
โอ้โอ้อืม เรียบร้อยได้ไรสัตว์
Holy fuck, he's dead.
ถ้าเรายืนมันจะเป็นไงอ่ะ เฮ้ เฮ้ วู้มันไม่เห็นแล้วเหรอ ไม่เห็นว่ะ เออมันยืนอะไรตอนนี้หรอ ใจเอ๋ เห็น โอ้ ไอ้ยิงเฉย <laughs> จบเลยเหรอ แม่งเอ้ย <laughs> โอ้เรื่องชิวๆอ่ะ
I
เอาใครเนี่ย เฮ้ย
Holy shit.
ทำไรน่ะ ปามีดอย่างนั้นเลย
Do this, Grant.
Jay, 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 look at me. I can't find Lisa and Riley and the others without you.
ดูตากูแล้วพอใส่ สาวเป็นโคตรน่ารักเลยอ่ะโอ้ พี่ตาหวานจังเลย
So pull it together, okay?
Okay, I'm sorry.
อืม หน้าตาพี่หอมมาแล้วเกิน รอยสักพี่เท่จัง ฮ่า ตาแป๊วจังเลย ตาสวยด้วยเราเนี่ย แล้วกินอะไรอ่ะ เฮ้ย วิเศษ เฮ้ยลาตาตุย ลาตาตุยโอ้ไม่ไม่ไม่ no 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 ไม่ใช่ลาตาตุย no ลาตาตุลาตาตุย แต่พวกวาสก็ไหวตัวทันซะก่อน
Never should have made that jump alone.
แกรน ถูกฆ่าตายในขณะที่เจสันหนี รอดออกมาได้
I promised Dad I'd take care of you two.
Does it say where Riley is?
We're gonna find him. We're gonna free the others, and then we're going home.
ทำไมปล่อยกูอะปล่อยวิ่งเหรอวิ่งวิ่งดิ โอ้ย โอ้ โอ้โอ้ยติดต้นไม้โอ้โหต้นเชี่ยอะไรเนี่ย อย่าทำผม อย่าทำผมเออเราเราต้องวิ่งไปใช่ไหมเออกระสุนโอ้ยเชี่ยเชี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนึกถึงฟอเรสต์กัม ปั๊บ โอ้ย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 ตูดกู มีกวาง มีดิ วู้โอ้มีดยาวจังเลยเออแต่แว่นตาสวยดีนะพี่แว่นตาสวยจังเลยแว่นตา จิ้มไหม จริง โอ้ เรียบร้อย โอ้ เฮ้ย และได้รับความช่วยเหลือจากเดนิสซึ่งเป็นชนเผ่าพื้นเมืองเขามองเห็นว่าเจสันอาจจะเป็นสุดยอดของรักยะจึงได้มอบรอยสักให้กับเขาจากนั้นภารกิจหนีออกจากเกาะนรกที่งดงามราวกับสวรรค์แห่งนี้ไปพร้อมๆกับการช่วยเหลือเพื่อนๆของเจสัน เอาละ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 
Lisa, I'm coming.
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเหรอ ลิซ่ากูมาไล่สัตว์ ใช่
That would be nice.
เฮ้ยนี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้เดี๋ยวเราคนนี้ก่อนเอามาคว้ามาตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยมันเฮอะมันเฮอะว่ามันมา อุ๊บเทคดาวโอเครับไหม มีใครรู้โอ้ยไก่ ป๊อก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  ไปไหนวะนั่นน่ะ ชิดอะไร อืมโอเคฝันดีครับ เรียบร้อย โอ้ย โอ้ยหมา หมาโว้ยเว้ยเว้ย ชิตมัน ช่วยกูด้วย อ๋อ โอเค โอ้ไม่ไม่มันยังไม่หมดมันยังไม่หมด ผมเห็นหมาด้วยออกมาตรงนู้นอะ โอเคแม่งทิ้งกระสุนเลย เออหมดยังวะ หมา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 หยุดหมาก่อนหยุดหมาตัวนั้นหยุดหมาตัวนั้น เออเรียบร้อยเคลียร์หมา พอใส่ซาวแล้วเหมือนโรงเรียนดัดสันดานเลยวะ อ่ามาถึงละ จอดรถไว้อย่างนี้คงจะไม่มีใครมาขโมยไปหรอกนะ ปืนพกเออ เดี๋ยวผมมาเอาแล้วกันเนาะ โอ้หมา อืมตัวนึง ตายหมดยังวะ เฮ้ยตัวหนึ่งอะ โอ้ ฮะ เสียงอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ได้ยินเสียงอยู่ ฮะ อยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด อย่าทำอย่างนี้นะลูก ใจกูหาย กลับไปเอาปืนเราดีกว่าคิดถึงยังเลย เฮ้ยเฮ้ยใครน่ะ เฮ้ยผมอยาก ไอพวกเสื้อแดงนี่มันใคร พอฟังฟังแล้วดูก็ไม่เข้าใจ
Great. So you can fuck more, but you won't have the energy to do it. Whoa! Gonna kill.
<laughs> เรียบร้อยลาก่อน โชคดีฮะ โอ้สวัสดีครับเอ่อไปไหนครับคุณชาวบ้าน
Hey.
ว้าวว้าวชิปเป่งแล้วกู เฮ้ย โย่ what's up มันวนกลับมาเว้ยด้วยเดี๋ยวนะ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  วนกลับมาเดี๋ยว ทำไมวนอ่ะ ฮะ เดี๋ยวก่อน
Oh my God!
เอากระสุนหมด ปึ๊บ เฮ้ยเหี้ยเกือบแล้วกู อืมหายตัวหายตัวหายตัว เงียบไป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 ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น จิ้มจุ่มอึ๊บเรียบร้อย อ่าเรียบร้อย ได้แล้วเว้ย ฮ่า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  ก็ไม่ยากนี่หว่า โอเค อืมไปไหนน่ะ วิ่งไปไหนน่ะ ไม่ตายช่างมันเถอะเนอะ เท่านี้เราก็พอใจแล้ว กูต้องหมดแม็กเลย เดี๋ยวนะ มีคนมา เงียบกันเงียบกัน ไม่มีเอ้ย ทำอะไรครับ รถเป็นไรครับพี่ ผมช่วยเปล่า โอ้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 เอา เอา เอาเอาเอาเจอกันอีกแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่า อย่าอย่าตามมา โดนยิงแล้วด้วย กระสุนออก ตุ๊บ เลือดเต็มเลยกู แล้วมันตามผมมา เอ้านี่ก็อีกสองตัวมันคนง่ายไหม ก็ต้องมาเจออะไรกับพวกมึงด้วยเนี่ย หมดยังวะ หมดยัง ขอเงินหน่อย เอ้าสองตัวมาอีกแล้ว ฮ่าหมด หมดแล้ว มาเถอะ ว่า มี มีปืนไหม แล้วพี่ก็มาตายอะไรในป่าเนี่ยโห ซาบซึ้งอีกแล้ว มึงอีกแล้ว โอ้ฟัก เห็นแล้วเว้ย ตาย เยอะไปไหนเนี่ยถามจริง ฮะ อะไรอ่ะทำไมเห็น ทำไมรับรู้ เอ้า อ่าโอ้ แม่งเรียบร้อย mission fail กูต้องใช้มีดนี่หว่า <laughs> ลืม <laughs> ปึ๊บไม่เห็นไม่เห็นนู้นไม่เห็นนู้นไม่เห็นเฮ้ยเฮ้ย shit man โอ้ fuck จากไหนเยอะแยะวะเนี่ยเฮ้ย ชี้ เอ้ยหลบมีดมีดมีดมึงตัวไหนเนี่ยมึงตัวไหนโอ้โหหลบเลยรีบเฮ้ยเฮ้ย เห็นไม่เห็นไม่เห็น แม่ง กลับแล้วโชคดี เอ้ย กลับแล้วโอ้ fuck
See anything you fancy? I like the red ones myself.
โอ้ถ้าลงมาอย่างงี้นะผมตบไปแล้วนะเนี่ยดีนะดีนะยังมือทันเนี่ย
You didn't mention the cave was underwater.
เยี่ยมไปเลยจะบอกว่าทำอยู่ข้างล่างอ่ะเออใช่แล้วแม่งมีฉลามด้วยเฮีย เฮ้ย จะบอกว่าอยู่ใต้น้ำอ่ะ ฮึบ อืม
Hey.
ปึ๊บโอ้ย มาแล้ว เอ้ ข้างบนนั้นเหรอ ไปไงเนี่ย โอ้ยเฮ็ดแมง อ๋อโอ้ โอ้กูเมา เฮ้ยเชี่ยอะไรขึ้นวันนี้ โอ้เมาครับผมเมา เมาพอก่อนไอ้เหี้ยเมาก่อนจะอ้วกแล้ว เออเดิน ดีดี เออเดินหาดีดีโอ้ย เยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย อ๋อล้างหน้าล้างตาหน่อย โอ้ย ตายแล้ว โอ้เห็นเยอะจริง แน่นอน
I like the red ones myself.
Goodbye เออ เออ เออล่วงล่วงเหรอ What the shit ฮะ ฮะ ฮะ
The jungle speaks only through the warrior. The path leads to the heart of the jungle.
ฮะ อะไรนี่เราหลอนเหรอ
Promise that I take care of you both.
เฮ้ยนั่นบ้าน เฮ้ย
Yes, sorry, I'm busy.
เออ หนีไปไหนอะ อยู่ก่อน
Doctor Earnhardt?
เฮ้ย หนีทำไม
Hello?
โหล เออโหล
What are you afraid of?
What fuck this เปิดประตู เรดเหรอ ไม่ไอ้ที่
Mushrooms.
เฮด เฮดเฮด โอ้เจอแล้ว โอ้เรียบร้อยขากู อืมได้เห็ดมาแล้ว
There they are.
เออ อะไรวะ โอ้ เอากูหลอนใช้ได้เลยนะเนี่ย ฮะ แค่ แค่นี้เหรอ นี่กูโดนเห็ดมอม แล้วกูเอาเห็ดแค่นี้ไปเนี่ยนะ เย้ เฮ้ยเดี๋ยว ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เปรตเอ้ย โอ้ตรงนี้แม่งมีความลำบาก โอ้เช็ดตรงนี้ทางตันหรือเปล่า กระสุนอย่าเพิ่งหมดกระสุนเอาเพิ่งหมดเพิ่งหมดเพิ่งหมด เออ โชคดีอ่ะเฮ้ย เหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ย เอ่อฟักฟักวันเอ่อ โอ้เช็ดลูกสอง ลูกสองเหรอ เดี๋ยววะ เปรตเอ้ย พวกมึงนี่มันยังไงเนี่ย เลื่อนนักทรงนักสู้หรือยังไงเดี๋ยวดิ อีกแล้วเหรอ The fuck man <laughs> อะไรวะ เอายังไม่ กระสุนกูหมดเฉยเลย เอ่อจะตาย จะตาย จะตาย เจอใบเขียวแล้วก็ขอเก็บหน่อย เจอใบเขียวแล้วก็ขอเก็บหน่อย ไหนวะ ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนไหนไหนนี่เหรอ เอ๊ะ อ๋อ นี่นี่ เจอใบเขียวแล้วก็ขอเก็บหน่อย ผมว่ามันสำคัญแล้วล่ะ เฮ้ย ไม่เห็นนะ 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 ไม่เห็น ฮะทำไมจุดอ่ะ หยุดทำไม หยุดทำไมวะ
I'm getting the shakes already. Fuck you!
อ้อ fuck ทำไมพวกนายต้องมาหยุดเอ้า มาอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ตายด้วย โอเค ตายเรียบร้อย ไปมึงกลับบ้านไป ฮ่า ได้มาเก้า เอาหายไปแล้ววะ อย่ามาอีกนะเว้ย มันเจอทีเดียวแล้วมันเจอเรื่อยๆเลยเว้ย อะไรวะเนี่ย
Okay, Jason. Time to take out those pirates.
คิดว่ามันจะหันหลังมาไหม ไม่หันหลังเว้ย ดูบุดีอยู่ ไม่หันหลังมาเว้ย ไม่หันหลังอืบ ลากมาได้ปะ ลากไม่ได้ด้วย ขอ ขอของหน่อย เยี่ยม ถือว่าปลอดภัย เออ
Interesting.
มาตรงนี้ อย่านะ อย่านะ fuck man ตายซะอีกเว้นเออตายหลายรอบแล้ว จะมาไหม ขอเปลี่ยนปืน ปืนพกอะปืนกระบอกมันใหญ่มองไม่เห็น เงียบ เงียบไป เงียบไป อ่า เงียบ สวย ท่านี้ก็เรียบร้อย โอเค ไม่เห็นว่ะ ไม่เห็นเว้ย งั้นรอด มานี่หน่อย อย่าหันมานะเว้ย เห็นไหม โอ้ fuck ไม่เงียบไว้ฮ่า มันต้องงี้สิวะ ตายซะ อืม ถ้าปาหินมันจะติดไหม เออ มันต้องงั้นดิ ไม่เห็นนะ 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 ไอ้นู้นสนใจฝั่งนู้นหน่อย เอ้า ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น
Nope.
โอ้ อะไรน่ะ อะไรน่ะ ตัวปิวอย่างนั้นหรือ เอ้ย ไม่เอา ปืนมึงกระโปงเกิน แต่ถ้าตายพี่มัน <laughs> เดี๋ยวเลย ถ้าตายแล้วพี่มันเนี่ย <laughs> ถ้าตายแล้ว เท่ดิไม่เกินได้พี่นะ ตามมัน
That man's the key to this. I know it.
Tipped up her a text.
Can't let him see me.
Bad blood.
เขาไม่เห็นเรา
Money.
ครับผม
I would have done the same thing.
โอ้คุย อะไรกันอ่ะ อืมอ๋อสวัสดีจ้ะอ๋อขอโทษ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 เอ่อไม่ทราบว่าข้าวมันไก่แถวนี้มีขายไหมครับผมอยากกินข้าวมันไก่มากเลย อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ลุงฮะ ไหวป่ะลุง อาการลุงนี่ไม่น่าไหวแล้วเนี่ย จริงๆลุงไม่น่าอ๋อโทษโทษโทษอ๋อ
I gotta stay on him.
อ๋อผมผมไม่มีเงินผมไม่มีเงินครับขอโทษ
What do you say, huh?
โอ้ ไม่ฮะ ขายอะไรฮะพี่ ขายปลาเหรอ
About your Johns?
ปลาดิบเปล่า
I wrote it out. It's not that often I get to hold
Did he spot me? No.
อืม อืม
No, we're good.
อ๋อโทษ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 ไอ้เชี่ยแม่งเฟลเลยสุดดิ
And that my wares are the cheapest
ลุงหยุดบ่น
Point of fast money. Power. I would have done the same thing.
พี่ฮะคุยอะไรกันเหรอฮะ คุยคุยอะไรกันฮะ พี่ฮะพี่ฮะ พี่ฮะเห็นผมไหมฮะ เฮ้ยเห็นเห็นปะฮะไม่ไม่รู้ พี่ฮะพี่ฮะพี่ฮะ
Oh man.
อ๋อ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  อ๋อเราละ โอ้ ว้าวเข้ามาแล้ว เฮ้ยเฮียครับมาเรียบร้อยภารกิจกู สำเร็จ เจอกูแน่ Enter shock and confront ลุยกูเข้าแล้วดี
Ten seconds to tell me who you are before I remotely detonate the C four under the table and this whole place explodes like a pop bottle.
ฮะ
Jesus!
I doubt it. Five seconds.
Jason! Jason Brody!
Really?
Yes!
So you're Snow White.
Yes or, or no?
เอ่อ
Which one gets me blown up?
Pragmatist.
ฮะ
Promising. But do you consider yourself a patriot, Mister Brody? Favors.
Deal.
เอาสามมันเสือกตกตกลงกันได้เฉยเลย แล้วแล้วลุงหายไปไหนอะอ๋อมันอยู่อะไรข้างล่างวะเนี่ยดีจ้า
Jason.
เจสัน เลย
What are you? Some kind of spy?
มีอะไรคุณอะ
I'm not gonna confirm or deny that. Just messing with you. I work for Langley, Agent Willis Huntley.
โอ้โหกูยิงธรรมดาไม่ได้ แป๊บนึง ขอให้ลุงแกไปนู่นก่อนได้ไหมเอ้าทำไมโดนกูเฉยอะตายไม่ไม่ไฟตายยางสดเลยเวนไม่เห็นกูหรอกไม่เห็นกูหรอกไม่ไม่ด้วย หมดเรียบร้อยมันก็ง่ายเหมือนกันนี่หว่า